นะเราพาให้ถึงคุณค่าอื่นๆด้วยไม่ใช่คุณค่าความรู้อย่างเดียว และ เวลาเราสอน ความรู้ทั้งปวงต้องสอนในแสงแห่งความเชื่อ แต่ก่อนพ่อไม่กล้าแปลความเชื่อเพราะครูพุทธไม่เข้าใจเลยกลัว แล้วทีหลังมาตรัสรู้ มาพบว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนคำว่า ความเชื่อ ใช้คำว่าศรัทธาสอเสือสระอาทอไอสอเสือแมงกาทอโททอทหารทอธงสระอาเป็นบาลี ที่เรามาใช้สอสลาเป็นสันสกฤตนั้นทำให้เราเขวนิดนึงเพราะเราใช้คำว่าเลื่อมใสศรัทธาแต่จริงๆความหมายเดิมเนี่ยสมมติเรากลับมาใช้สอเสือเป็นบาลีมันแปลว่าเชื่อในสิ่งที่ต้องเชื่อเลื่อมใสในสิ่งที่ต้องเลื่อมใสงั้นความเชื่อเป็น พื้นฐานแรกของอริยทรัพย์8ในพุทธศาสนาและเป็นตัวแรกเป็นพื้นฐานของคารวะธรรมสี่ ดังนั้นเวลาสอนความรู้ต้องพาให้ถึง ศรัทธาต้องพาให้ถึง เชื่อในโลกุตระ สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เป็นโลกียะโลกียะไม่ได้หมายความว่าความหมายลบนะความหมายบวกโลกียะก็ของโลกนี้ แต่อย่าลืมมีประเสริฐกว่าเหมือน อริยทรัพย์นะก็คือโลกุตระแปลว่าอยู่เหนือเหมือนภาพยนตร์เรื่อง Transcendence Transcendence ที่เพิ่งออกโรงไปเนี่ย เวลาแปลในหนังใช้คำว่าอุตรภาพ เราเชื่อในอุตรภาพแต่อุตระเหนือโลกก็เลยไปโลกุตระ นะ อุตรภาพ transcendence above โลกแห่งความเชื่อความเชื่ออย่ามีความหมายลบในเชิง งมงาย แล้วตัวข้างบนเนี่ย คือการบริการวัฒนธรรมความเชื่อตัวข้างล่างนี่คือการบริการวัฒนธรรมความเชื่อ อันนึงคือความเชื่อกับชีวิตอันนึงคือวัฒนธรรมกับความเชื่อและเมื่อหลอมรวมกันก็กลายเป็นการบริการวัฒนธรรมความเชื่อและชีวิต ทั้งหมดที่พูดมาไม่เข้าใจก็แค่ประโยคเดียว นะฟังมาทั้งหมดทิ้งไปก็ได้แต่ให้รู้ว่าฉันครูผู้สอนต้องทำสองอย่างคือ และเป็นอัตลักษณ์ของเราเราไม่ทำนี้ไม่เป็นโรงเรียนคาทอลิกไม่ทำตามปรัชญาการศึกษาคาทอลิกถ้าปรัชญาการศึกษาคาทอลิกบอกว่าการศึกษาคือการบริการวัฒนธรรมความเชื่อและชีวิต คำอธิบายทั้งพารากราฟทั้งหน้าถูกพิมพ์ซ้ำในเอกสารอีก2อันเป็น3อันและประโยคนี้ปรากฏ37ครั้ง ในเอกสาร7ฉบับ ถ้าไม่สำคัญไม่พูดดังนี้ และก็บอกว่ามันเป็นกระแสเรียกของเรียนที่ต้องทำมันเป็นภารกิจพื้นฐานมันเป็นเหตุแห่งการดำรงอยู่ของโรงเรียนคาทอลิกทั้งโลก หมายความว่าไม่ทำจงปิดโรงเรียนเสีย เพราะเป็นเหตุแห่งการดำรงอยู่ reason of existence. If you don't do this, you have no reason to exist. คุณไม่มีเหตุผลที่จะมีอยู่ นั่นคำแรงนะครับ reason of existence เป็นเหตุแห่งการดำรงอยู่ของโรงเรียนดาราสมุทรถ้าครูไม่บริการ ว่าทำความเชื่อและชีวิตแต่นี้ประโยคนี้เป็นประโยคเชิงปรัชญาแต่มันหมายถึงทางปฏิบัติสองอย่างหนึ่ง ครูทุกคนตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วประโยคเมื่อกี้ไม่เข้าใจไม่เป็นไร ครูหนีได้ แต่ตรงนี้ครูหนีไม่ได้ละตอนครูเข้าสู่มุมแห่งความคิดทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้ฉันเป็นครูดาราสมุทร ต้องบริการคุณค่าพระวรสารคุณธรรม นะคุณค่าวรสารคือคุณธรรมสากลที่พระเยซูสอน ต้องบริการคุณธรรม ซึ่งเราเรียกว่าคุณค่าพระวรสาร ในรายวิชาและในชีวิตโรงเรียนชีวิตโรงเรียนรวมชีวิตห้องเรียน การปฏิบัติ ขณะที่เรา เดินเข้ามาตรงเวลาบริการสอนโดยเตรียมการสอนมาเด็กซึมซับเรียบร้อยแล้วหน้าที่ความรักทุกอย่าง จริงๆแล้วครูไม่ต้องไปสนเรื่องบริการคุณค่าภาษาแค่ครูเตรียมการสอนอย่างดีที่สุด จบ แต่